ดีจังเลย โอ้ช็อตนี้ตายค่ะตาย คือถ่ายครั้งเนี้ยไม่ให้เห็นหน้าผู้หญิง เพราะว่าทีมงานคงอยากให้เรามโนว่าเป็นตัวเราเองที่อยู่ใน MV สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Took Jiddee วันนี้เราจะมา react เพลงของ Tomorrow by Together หรือว่า ทีบายที นั่นเองกับเพลงที่มีชื่อว่า Loser Lover ถูกแล้วนะคะ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ของ ทีบายที ที่เพิ่งปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมา แล้วกิมมิคของเพลงนี้อยู่ตรงที่ชื่อเพลงค่ะ เขียนภาษาอังกฤษยากมาก เพราะว่าใช้เป็นตัวแบบเป็นตัว S แล้วก็เป็นขีดขึ้นไปอย่างนี้นะ เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าตัวอะไร แต่มันเป็นกิมมิคที่มีเฉพาะ ทีบายที เท่านั้นที่จะทำแบบนี้วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า MV ของเขาเนี่ยมีอะไรแบบตื่นเต้น มีอะไรแบบแปลกใหม่ ไปดูกัน เริ่มค่ะ Loser Lover ว้าว ขายยอนจุนแน่นอน โอ้โห ที่สุดละคนนี้ มีไฟด้วยรอบนี้ที่ตา ว้าวมาก กลิ่นอายคล้ายๆ I Know I Love You เลยนะคะทุกคน ดีมากยอนจุน ซูบินนะ ป้อนขนมมานี่คืออ้าปากรับแล้วนะคะเนี่ย น้องจะทำอะไร บอมกยู ทรงผมเรายังเป็นทรงนี้อยู่นะคะ ร้านตัดผมปิด ว้า เหมือนซูบินยิ้มให้ โอ้ยหนิงไค ตายแล้วยอนจุนจ๋า แทฮยอน โอ้ย ตกสเก็ต น้อง ดีจังเลย โอ้ช็อตนี้ตายค่ะตาย ช็อตที่ซูบินหันหน้าอยู่บนรถกระบะ หนิงใครคือเป็นเด็กเสิร์ฟ อ๋อร็อกมากร็อก โอ้ยสงสารอ่ะ ไม่อยากเป็นเด็กเสิร์ฟ มีความแบบ ความป๊อปความร็อกความพังอยู่ในเพลงนี้นะ มันเป็นแบบ เพลงที่รู้สึกว่าเหมือนเราเคยฟังตอนสมัยมัธยมอะ ดนตรีมันแบบเฮ้ย มันต่อเนื่องมาจากเพลง I Know I Love You แน่เลยนี่ว่านะ ด้วยความมูดการถ่ายทำทุกอย่างดนตรี มาแล้วคราวนี้ตำรวจมา เนาะ หันมามอง คือถ่ายครั้งนี้ไม่ให้เห็นหน้าผู้หญิงเพราะว่าทีมงานคงอยากให้เรามโนว่าเป็นตัวเราเองที่อยู่ใน MV แล้วถ้าเทียบกันดูอะ สไตลิสต์ทรงผมอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนไปจาก I Know I Love You เพราะอย่างกับบอมกยูอะก็ยังทรงเดิมแต่มีแค่แบบไฮไลท์สีผมที่เพิ่มมากขึ้น หญิงไคก็ผมทองเหมือนตอนนั้น ยอนจุนก็แบบผมเป็นสีดำ เหมือนซูบิน Loser Lover นะคะ จากทีบายที ลอยแล้วลงผาไปเลยเนาะ จบแล้วค่ะ ดีงามฉันชอบเขามาตั้งนานแล้วเธอ MV นี้เอาง่ายๆว่าฟังตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเพลงของ ทีบายทีอะต้องฟังเกินสัก3รอบมันจะมาอยู่ในสมองอะมันจะรู้สึกว่าแบบเพลงมันดีจังวะฟังตอนแรกอะยังรู้สึกว่ายังเฉยๆไม่ได้ชอบมากแต่ถ้าฟังอีกรอบนึงอะฟังเรื่อยๆฟังเรื่อยๆอะมันจะอินเข้าไปเรื่อยๆเลยทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนเราป่ะนะแต่ว่า ยิ่งฟังยิ่งอินอะแล้วเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยสไตล์อะมันจะคล้ายๆ I know I love you <laughs> พูดอะไรเนี่ย I know I love you อะเรารู้สึกว่า มันมีความเชื่อมโยงกันใน MV แล้วก็สไตล์เพลงอะมันจะคล้ายๆกันเนาะ อยู่ไหนนะ นี่ ดนตรีมันจะมีความเหมือนอะไรบางอย่าง ความแบบ แล้วก็มาดูวิเคราะห์ตัวละครก็รู้สึกว่าแบบเสื้อผ้าต่างๆทรงผมก็จะคล้ายๆเดิมอาจจะมีแบบแตกต่างเล็กน้อยแต่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะทำเป็นแบบเหมือนทำให้มันต่อกันอะคิดว่าความต่อเนื่องนะแล้วเราก็ไปแอบอ่านมาอ่านตามคอมเมนต์อะที่มีคนไปโพสต์เนาะเขาก็บอกว่าเรื่องตัว MV เพลง Loser Lover เนี่ยจะมาก่อนตัว MV เพลง I Know I Love You เพราะว่าเหมือนคือเขาก็เป็นผู้แพ้แหละเป็นผู้แพ้ที่อยากให้ทุกคนมารักเขาอะไรเงี้ยเป็นผู้แพ้ที่อยากมีคนรักอยากมีคนคอยดูแล คือหลังจากนั้นพอมันจบจาก part ที่เป็น music ตัวใหม่นี้ใช่ไหม มันก็มาเป็น I Know I Love You ที่ออกมาก่อนหน้านี้ เราคิดว่ามันน่าจะเชื่อมโยงกัน คือถ้าใครมีข้อมูลอะพิมพ์ใต้เมนต์ให้เราหน่อยนะ เราก็แบบอยากรู้ว่าเรื่องราวความเป็นมามันเป็นยังไง แต่ว่ามันมี story ที่น่าสนใจมากกับเพลงนี้ รู้สึกว่า ทีบายที จะทำเพลงออกมาได้แบบมีเรื่องราว ทำให้เรานึกถึงเพลงของบางทันในเพลงรันอะรู้สึกว่ามันเป็นแบบชีวิตเด็กวัยรุ่นอะ ชอบมาก ชอบความที่มันเป็น story มันมีเรื่องราวเนาะ ก็ อ่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรา เราก็ถือว่าเป็น FC ของวงนี้เหมือนกัน และอีกเพลงที่ชอบแล้วก็ไม่ได้ทำ react ก็คือเพลง Magic ชอบมาก ทุกคนชอบมากๆ คือความล้ำของ MV อะเป็นอวกาศ เป็นแบบ เฮ้ย ทะลุออกไปนอกโลก มีความแบบ เฮ้ย โจรกรรม โดนจับตัวอะไรเงี้ย คือมันไม่เกี่ยวกับ MV ที่เพิ่ง react ไปเลยนะ แต่อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของเรามากๆ เพราะว่ามันดูมีความแบบล้ำสมัยแฟนตาซี ก็ถ้าว่างๆอาจจะมาทำ react เพลง Magic ที่ออกมาได้สักพักแล้ว แล้วก็ไม่ได้ react ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปของช่อง Took Jiddee นะคะ มาดูกันว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะทำอะไร หรือว่าจะมารีวิว หรือว่าจะมา ฮะ มีคนเข้ามาด้วยนะคะ อ้าวคุณจอนสวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนก็มาให้กำลังใจเราตอนที่อัดคลิปนะ งั้นเราจะลาไปกับพี่ทาโซ่นะคะ แล้วก็คุณจอนวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Loser Lover นะ